ยินดีต้อนรับสู่ podcast จิตใจของสุขภาพจิต สุขภาพจิตไม่ได้หมายถึงแค่การไม่เป็นบ้า หรือไม่มีโรคเท่านั้น แต่คือสุขภาวะทางอารมณ์ จิตใจ และสังคมที่สมบูรณ์ของเราทุกคน สุขภาพจิตที่ดีจะส่งผลต่อ วิธีคิด การตัดสินใจ การแก้ไขปัญหา และการมองโลก วิธีรู้สึก การจัดการกับอารมณ์ ความสุข ความเศร้า หรือความโกรธ วิธีประพฤติ พฤติกรรม และการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น เมื่อเรามีสุขภาพจิตที่ดี เราจะสามารถรับมือกับความเครียดในชีวิตประจำวัน ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีส่วนร่วมในชุมชนได้อย่างมีความสุข สอง. นิยามของโรคทางจิตใจ โรคทางจิตใจ หรือที่บางคนเรียกว่าโรคทางจิตเวช เป็นภาวะสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในการคิด อารมณ์ หรือพฤติกรรม โรคทางจิตใจเกิดขึ้น เมื่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานอย่างมาก หรือรบกวนความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน การทำงาน การเรียน หรือการเข้าสังคมของบุคคลนั้นๆ ตัวอย่างของโรคทางจิตใจที่พบได้บ่อย ภาวะซึมเศร้า หรือ depression มีอารมณ์เศร้า หดหู่ หรือหมดความสนใจในสิ่งต่างๆ เป็นเวลานาน โรควิตกกังวล หรือ anxiety disorder มีความรู้สึกกังวล หรือหวาดกลัวมากเกินเหตุ โรคจิตเภท หรือ psychosis มีปัญหาในการรับรู้ความเป็นจริง เช่น เห็นภาพหลอน หรือได้ยินเสียงแว่ว สาม. สาเหตุและปัจจัยร่วม โรคทางจิตใจไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว แต่เกิดจากหลายปัจจัยร่วมกัน ปัจจัยชีวภาพ กรรมพันธุ์ หรือความผิดปกติของสารเคมีในสมอง ปัจจัยทางสภาพแวดล้อม ความเครียดในชีวิต การสูญเสีย ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือการถูกทำร้ายทั้งทางร่างกายและจิตใจ สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่า โรคทางจิตใจสามารถรักษาได้ และไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ